อย่าลืมถ่ายรูปคู่แนวตั้ง
ทำไมอ่ะ
มองนี่
พอแล้ว
ไปมีมองนี่หน่อย
โวยวายสุด เจโล
เอาไม่เก็บ
ไม่เห็นเลย
ไปเที่ยวเด็ก
ไปนะคะ วันนี้ค่ะมา เมื่อกี้ข้างในทำอะไรกันมาบ้างที่ไม่เห็น
อ๋อด้านในฮะด้านในก็มีการซ้อมครับของ Lazada 11 11 Super Show ครับในวันนี้ครับที่จะเล่นตอน5โมงเย็น
5โมงเย็น
ใช่ครับ
โชว์ของเราเป็นยังไงบ้างคะ
ก็เมื่อกี้มีไปลองไป blocking กันมาก็ ราบรื่นดีครับเดี๋ยวรอดูตอนเย็นครับผมก็ถ้าอยากดูว่าโชว์พวกเราเป็นไงก็ต้องเข้ามาดู Lazada 11 11 Super Show เยอะๆนะครับ
ครับผม
ปกติแล้วเราเป็นแบบขาช็อปอะไรอย่างนี้อยู่แล้วไหม
อันนี้น่าจะคนนี้น่าจะช็อปเยอะกว่าผม
มีฮะมีบ้างครับ จริงๆก็มีแอบกดสินค้าบางประเภทไว้แล้ว
แอบกดทำไม
11นี่ก็ต้องค่อนข้างลดเยอะหมดไปเยอะ
ใช่
ลดเยอะ
มากครับ
ที่สุดในปีเลยครับ ก็คือแคมเปญ 11 11 จะเป็นแคมเปญที่เขาขนมาลดเยอะสุดแล้ว วันนี้วันเดียวด้วยครับผม 11 11
ครับผม
แฝกฝากแฟนๆหน่อยค่ะว่ายังมีเวลาอยู่อะไรอย่างเงี้ย
ครับโอ้ยเวลาเหลือเยอะเลยวันนี้จนถึงอีกตั้งหลายชั่วโมงถึงเที่ยงคืนวันนี้นะครับแล้วก็ยังมีไลฟ์ของพวกเราตอน5โมงเย็นก็เข้ามาดูไลฟ์กันได้ช็อปตอนดูไลฟ์ก็ได้แล้วก็ดูไลฟ์เสร็จก็เข้าไปช็อปกันต่อได้
ใช่ ใช่ ใช่ครับผมครับผม
โอเคค่ะครบรอบ
ครบรอบ1 ปีเนาะ
เมื่อวาน
อ๋อ
ใช่
อะไรนะ1 ปี
ก็จริงๆก็
นับจากวันไหน
ผ่าน วันที่สัปดาห์หนังสือ
อ๋อโอเคครับ
อืม
เป็นไงบ้างคะที่แฟนคลับเจอเราครั้งแรกที่งานที่เราไปงานนิยาย
เหมือนเป็นครบรอบ1 ปีที่เราได้เจอกับแฟนๆ
ใช่
ใช่ไหม
ใช่
เร็ว
ก็เร็วเร็วมาก
ไม่ได้นับกันเลยครับ
อืม
เป็นยังไงบ้าง
ความรู้สึกของมันเป็นยังไงบ้างอย่างเมื่อวานอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
เมื่อวานแฟนๆแบบดัน
จริงๆก็ขอบคุณครับรู้สึกขอบคุณที่แบบแฟนๆยังนึกถึงกันอยู่อะไรเงี้ย
อยู่กันครบ 1 ปี
ใช่ ครับ
ครับแล้วจริง ๆ มันก็เหมือนเราก็เหมือนครบเราครบรอบ1 ปีกันหลายครั้งแล้วด้วยครับแบบว่ามี
หลายอย่างเลย
วันเปิดตัวเงี้ยก็มีเขาก็นับมาเรื่อยๆอันนี้ก็เหมือนเป็น anniversary ของพวกเรากับแฟนๆครับ
เร็วไหมคะ moment ที่ออกงานด้วยกันวันนั้นกับวันนี้ที่อยู่ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย
ก็เร็วมาก
เร็วมากๆครับก็ตอนนั้นยังพูดไม่ค่อยเก่งเลย
ตอนนี้
ก็ยังไม่เก่งเหมือนเดิม
มันแบบมีความเปลี่ยนแปลงอะไรในตัวแบบไบร์ทวินอะไรอย่างนี้ไหมครับ
มันก็ต้องเปลี่ยนเยอะอยู่แล้วครับเพราะว่า1 ปีที่ผ่านมาก็ทำงานแทบทุกวันได้ลองอะไรใหม่ ๆ ก็เยอะได้เจออะไรใหม่ ๆ ก็เยอะก็เรียนรู้ไปทุกวันครับก็พัฒนาขึ้นทุกวัน
ครับ ครับ
อย่าง1 ปีที่ผ่านมาเราสองคนยังต้องปรับตัวอะไรกันไหมคะในการทำงานด้วยกันตลอดเลยอะไรอย่างเงี้ย
อืม จริงๆตอนนี้ก็อยู่ตัวนะ
แล้วอยู่ตัวครับด้วยกันค่อนข้างอยู่ตัวครับไม่ค่อย
ครับ
ส่วนใหญ่ก็จะ ว่าไม่มีอะไร
อืม
ครับ
ช่วงนี้เห็นสองคนแบบเข้าฟิตเนสมีการฟิตกล้าม
อ๋อครับก็
ด้วย งานที่กำลังจะต้องครับเดี๋ยวพอดี
ใช่
เรื่องหน้าของพวกเราจะต้องสมชายกันหน่อยแต่ว่า <laughs> มีหุ่นที่มันค่อนข้างต้อง มีกล้ามเนื้อนิดนึงอะไรครับก็เลยช่วงนี้ก็จะเน้นเข้าฟิตเนสกันอยู่ครับ
ครับ
ต้องไปถึงเบอร์ไหนคะต้องแบบกล้ามปู
จริงๆก็ไม่ขนาดนั้นนะครับก็แค่เอาที่มันพอดีกับเราอะไรอย่างเงี้ยครับ
เพราะว่าเขาก็ไม่ได้กำหนดมาว่าแบบต้องประมาณไหนแต่เราก็อยากจะดูแลตัวเองให้มันเป็นเวอร์ชั่นของเราที่มันแบบดูดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ต้องเพิ่มน้ำหนัก
ผมอ่ะต้องเพิ่มครับเพราะว่าตอนแรกผมผอมอะไรอย่างเงี้ยครับตอนนี้ก็พยายามเพิ่มให้ตัวใหญ่ขึ้นนิดนึงครับ
ยากไหมคะสำหรับเราในการเพิ่มน้ำหนัก
โอ้ยเรื่องเพิ่มไม่ยาก เรื่องเพิ่มนี่ไม่ยากเลยครับ
หนักไหมคะในการแบบ train week นึงอะไรเงี้ยเรา train กัน
จริงๆพี่เขา train มาสักพักหนึ่งแล้ว
ผมอ่ะ มีผมเพิ่มน้ำหนักช่วงก่อนไปแล้วครับช่วงนี้เป็นช่วงลงแล้วของผมแต่ว่าถ้าถามว่า train กี่วันก็ ทุกวันที่มันพอจะเล่นได้ครับเพราะว่าช่วงนี้ด้วยงานพวกเราก็เยอะแต่ว่าแบบถ้ามีช่วงไหนเวลาว่างแต่ละวันก็จะรีบเข้าไปเล่นฟิตเนสกันครับ
แสดงว่างานต่อไปจะเห็นโชว์กล้ามเยอะขึ้นหรอ
เขาขู่มาว่ามี <laughs> เราเลยเล่นเราแต่ว่าจะ ขนาดไหนยังไม่เห็นเหมือนกันครับ
เขินไหม
ต้องมีซิกแพคไหมหรือต้องยังไง
อันนี้ส่วนตัวอย่างมีด้วยครับแต่ว่าเพื่อตัวเองด้วย
ตอนนี้เริ่มเห็นเป็นรูปเป็นร่างแล้ว
ครับ
มีครับ
เริ่มเห็นเป็นรูปเป็นร่างหรือยัง
อยู่ในช่วงไล่ อะไรที่มันบังอยู่ครับ มันยังบังอยู่
ไขมัน
ที่ไม่เชื่อ ขอในระดับ
พอใจประมาณเท่าไหร่แล้วคะ
ครับโอ้ยยังได้เลยครับเรายังมีค่อนข้างมีเวลาอยู่ครับก็ยังมีเวลาเล่นอีกเยอะเลยครับ
ครับ
ช่วงนี้ก็เลยจะได้เห็นแบบแขนกุดบ่อยหน่อยไหมโชว์กล้าม
ครับก็เล่นมาก็ ขอนิดนึงเพื่อน
ภาพออกไปแฟนๆหลายคนแบบอยากเปลี่ยนจากไม่เป็นแม่แล้วอะไรเงี้ยเห็นกล้าม
ก็ F4 ก็น่าจะต้องใจแข็งกันประมาณนึงเลยครับ
แสดงว่ามีถอดเยอะเลย
อะไรนะ
แสดงว่ามีแบบถอดเยอะเลย
ไม่รู้
ไม่รู้เหมือนกันครับต้องรอติดตาม
ครับผม
อย่างพี่ไบร์ทยังเคยถอดบ้างแล้วอย่างพี่วินจะเขินไหมคะถ้าเกิดจะถอดแบบโชว์กล้ามเล็กๆในซีรีส์
ก็โชว์เคยโชว์อยู่
ก็เคยนะฮะใน
อ๋อ
เรื่องใช่ แต่ว่าก็เขินแหละครับปกติก็ไม่ได้มาถอดโชว์คนนู้นคนนี้อยู่แล้ว
จะเริ่มเปิดเริ่มถ่ายทำเมื่อไหร่คะ
ตอนนี้ยังครับ ยังอยู่ในช่วงเวิร์กช็อปกันอยู่ครับแต่ว่าคิวน่าจะกำลังวางกันอยู่นะ
บทอะไรอย่างนี้เห็นหรือยังคะ
มีบ้างครับแต่ยังไม่สมบูรณ์ครับ
ได้เจอเพื่อนร่วมเล่น
โอ้เจอบ่อยเลยครับช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงที่แบบเราเวิร์กช็อปด้วยกันใช้เวลาร่วมกันครับ วันนี้เดี๋ยวก็เจอครับเดี๋ยวนี้เดี๋ยวอีก 2 คนก็จะมาร่วมงาน Lazada 11 11 Super Show เหมือนกัน
ใช่
ก็ถ้าอยากรู้ว่า F4 อยู่ด้วยกัน 4 คนจะออกมาเป็นยังไงก็วันนี้ก็ห้ามพลาดเลยครับ Lazada 11 11 Super Show
ครับ
อย่างความรู้สึกเป็นไงคะพอได้มาเล่นเหมือนแก๊งสเตอร์ผู้ชายแบบที่เราอยากเล่นอะไรอย่างเงี้ย
ดีครับ feel ดีมากครับ
อันนี้เราจะไม่เหมือนแบบ สารวัตรชายนะนี่จะเป็นแมนๆคุยกัน
ต้องยังไงบ้าง
จริงๆผมมาเปลี่ยนเยอะนะคือตอนแรกผมว่าอาจจะตัวเล็กๆตอนนี้ก็ เล่นเหมือนว่าเป็นแบบว่า
กลับมาเป็น
ร่างแกร่งมากขึ้นแบบว่าแข็งแรงมาก
แข็งแรงมากขึ้น
แข็งแรงมากขึ้นเลย
แล้วก็ด้วย เหมือนในเรื่องมันสนุกเลยครับสนุกที่จะได้เป็นสี่คนเนี่ยก็เลยกับช่วงนี้ enjoy กับการทำงานมากครับ
งานเยอะนะคะช่วงนี้ทุกวัน
ครับ ก็มันมีคอนเสิร์ตด้วยพวกเรามีแบบมีคอนเสิร์ตที่ต้องเล่นอีกหลายอันทั้งแบบแฟนโทเปียหรือว่า จะมีมะนิลาไลฟ์ของพวกเราแล้วก็ยังมี
อื่นๆอีก
Big Mountain อีกอะไรเงี้ยก็เลยงานมันทุกวันก็เพราะว่าจะต้องซ้อมโชว์พวกนี้ด้วยครับ
ไหวไหมคะ
ไหวครับสบายมากครับ ตอนนี้กำลัง enjoy กับการทำงานทุกวันอยู่ครับ
มันไม่หนักเกินไปสำหรับเราทั้งคู่
ยังครับ ถ้าหนักเกินไปเดี๋ยวจะน่าจะไม่ไหวแล้วครับ แต่ตอนนี้ไหว
เออแต่เหมือนน้องป่วย
ครับก็มีจริง ๆ ป่วยไม่น่าจะเพราะว่าเจอฝนบ่อยมากกว่าช่วงนี้พอดีมีถ่ายงานกลางแจ้งด้วยแล้วก็ ช่วงร้ายฝนตกทุกวันเลยอะไรเงี้ยก็จะโดนฝนโดนแดดโดนฝนโดนแดดเลย มีหวัดนิดนึงครับ
ช่วงนี้ต้องอัดไหมคะวิตามินหาหมอดูแลตัวเอง
อัดมาช่วงใหญ่แล้วครับ อัดมาช่วงหนึ่งแล้วเหมือนกันครับก็พยายามดูแลตัวเองให้ดีที่สุดครับ
โอเคไหม
โอเค ขอบคุณค่ะ
ยังไม่ถอด
ยังไม่พออีกเหรอ
หายไปไม่
คนอื่นมากมาย
ไม่มีผู้ยืน
ใช่ใช่ใช่เอา
คิดขวางอย่างเดียว
ไม่เป็นก็ไม่
ให้แต่คนอื่น
เราขึ้นคู่อ่ะไบรท์วินกล้องพี่นะ
ไอ้แดงยังไม่พออีกเหรอเองอ่ะ
อ่ะเสร็จแล้วก็พี่นะคะ
โอ้ยจีนตาเยิ้มแล้วนะตาจีน
ไปเรียนสนามค่ะนะคะ
ไปค่ะ
ไป